เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับ ได้สีขาวด้วยนะใครนะครับที่กำลังหารถซีดานสี่ประตูขนาดใหญ่นะฮะเชิญคันนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าคันนี้มาใหม่แล้วสวยกิ๊บเหมือนกันนะครับผมได้สีขาวด้วยนะฮะคันนี้เป็น HONDA Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับตัวท็อปสุดเครื่อง สองพัน เลยนะ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผมรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลรถเข้าสู่ตลอดไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลวันนี้ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะผมได้ Accord นะครับผมได้สีขาวได้ปี สิบเก้า ได้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมย้ำเลยนะครับว่ารถเข้าศูนย์ตลอดงบไม่เกิน หกแสน นะครับคันนี้แนะนำเลยนะครับผม ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะฮะนี่ช่องเก็บของด้านท้ายกว้างๆเดิมๆนะครับผมเปิดอ่างด้านท้ายดูหน่อยเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ ซีลกาวอ่างท้ายเดิมๆนะครับผมสันหลังซ้ายสันหลังขวาเดิมๆนะครับผมไม่มีชนไม่มีโดนสะกิดไม่มีไขนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดเลยออกใบรับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับออปชั่นมีอะไรบ้างคร่าวๆเลยนะครับผมได้ cruise control ได้ memory เบาะได้เบาะไฟฟ้านะผมได้กระจกไฟฟ้าออโต้นะครับภายในสวยมากนะฮะนี่โอ้โห ได้ push start นะครับผม กล้องหลังออปชั่นที่บอกเลยว่าครบนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ฝั่งคนขับนะฮะนี่ได้ม่านหลังไฟฟ้าด้วยฮะเอาให้ดูม่านหลังไฟฟ้ากันหน่อยนะครับนี่โอ้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะที่ม่านหลังนะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ คอนโซลตรงกลางสภาพเบาะทุกอย่างสวยกิ๊บเดิมหมดทั้งคันเลยนะฮะเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลแต่ว่ารถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผม ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทราคาดีมากๆเลยนะครับเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะแนะนำเลยนะได้สีขาวด้วยนะครับผม นี่โอ้โห ใหม่ๆฉ่ำๆเลยนะครับผมห้องเครื่องนะฮะดูสวยกิ๊บเลยนะครับ ดูได้เลยฮะรถไม่มีโดน น็อตยึดฝากระโปรงเนี่ยฮะเดิมๆเลยนะครับผมซุ้มหัวโช้คแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเลขคัสซีเดิมหมดเลยนะฮะ ไม่มีโดนสะกิดไม่มีชนมันเลยนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆนะผมสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับผมยังอยู่ครบทุกจุดเลยรอยเม็ดอาร์คตะเข็บซีลกาวก็เดิมหมดเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะฮะซองหนังมีให้เลขทะเบียนตัวจริงมีให้ดูนะครับผมสามารถขอดูได้จากเซลล์ทุกๆท่านเลยนะครับนี่ซื้อรถมือสองต้องดูเลขทะเบียนตัวจริงนะฮะนี่กุญแจสำรองมีครบสองดอกแล้วนี่อ่าเปิดให้ดูกันไปเลยนะฮะ book service เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผมนี่มีประวัติครบชัดเจนนะครับผมเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะฮะ คู่มือการใช้ก็อยู่ครบนะฮะชุดโอนมีครบเล่มทะเบียนตัวจริงเนี่ย แปดไก่จอสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะตรงเป๊ะเลยนะครับผมและรถทุกคันของเรานะครับออกใบรับประกันแบบนี้ให้ทุกคันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางโอนเปลี่ยนมือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมและยังไม่หมดนะฮะแล้วก็ยังมีประกันเครื่องเกียร์นะครับผมหนึ่งปี สองหมื่น กิโลให้อีกด้วยนะครับใครสนใจซื้อผ่อนนะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะผ่อนเริ่มต้นนะครับผม เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครสนใจคันนี้นะครับผมสามารถโทรติดต่อหาเซลล์นัทหรือว่าผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้กับเจ้า HONDA Accord คันนี้ด้วยนะครับผมวันนี้เซลล์นัทขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ